สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องน่าทึ่งกันค่ะ คือการค้นพบซากลูกแรดขนเอ่อที่สมบูรณ์มาก ๆ เลยในไซบีเรีย ชื่อซาชาค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลของ National Geographic Thailand นะคะ ว่าการค้นพบนี้มันสำคัญยังไง
ครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับ คือปกติเรานึกถึงแต่แมมมอธนะ แต่แรดขนเนี่ย โดยเฉพาะซากที่สมบูรณ์แบบนี้มันหายากจริง ๆ ครับ ยิ่งเป็นลูกแรดด้วยแล้ว ซาชานี่เหมือนแบบเปิดโลกยุคน้ำแข็งให้เราเห็นมุมใหม่เลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเอ่อเขาไปเจอซาชาได้ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เรื่องมันเริ่มจากพรานท้องถิ่นที่ไซบีเรียครับ ปี สองพันสิบห้า คือเขาไปเจอในชั้นดินเยือกแข็งคงตัว หรือที่เรียกว่า permafrost นะครับ มันก็เหมือนตู้แช่แข็งธรรมชาติขนาดใหญ่เลย
อ๋อค่ะ ที่มันแข็งตลอดปี
ครับ ซากก็เลยอยู่ในสภาพดีมาก อายุซากเนี่ยประมาณหมื่นปีครับ ช่วงปลายปลายยุคน้ำแข็งพอดี ส่วนชื่อซาชา อันนี้ก็เรียกกันติดปากไปแล้ว แม้จะยังไม่แน่ใจเรื่องเพศนะครับ
เพราะถูกแช่แข็งใน permafrost นี่เองสินะคะ ซากถึงได้สมบูรณ์ขนาดนี้ แล้วตัวซาชาเองมีอะไรที่แบบทำให้เราเซอร์ไพรส์บ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยนะ อายุตอนตายนี่แค่ประมาณ เจ็ด เดือนเอง
เจ็ดเดือน
ครับ แต่ขนาดตัวนี่สิครับ ยาวเกือบ ห้า ฟุต สูง สอง ฟุตครึ่ง
โห
ใหญ่กว่าลูกแรดปัจจุบันในวัยเดียวกันมาก ๆ เลยครับ คือแรดสมัยนี้ต้องอายุ สิบแปด เดือนนู่น ถึงจะตัวเท่านี้
โอ้โห เจ็ดเดือนตัวเท่าแรดขวบครึ่ง อันนี้ก็เปลี่ยนมุมมองเรื่องการเติบโตไปเลยนะคะ แล้วเรื่องขนล่ะคะ ปกติเห็นภาพวาดเป็นสีเข้มๆ ทึม
ใช่ครับ อันนี้ก็น่าทึ่งเหมือนกัน คือตอนแรกซากมันดูเก่าๆ เป็นสีเทาๆ
ๆ ค่ะ
แต่พอตรวจสอบดีๆ จริง ๆ แล้วขนของซาชาเป็นสีน้ำตาลบลอนด์อ่อนๆ ครับ
คล้ายๆ สีฟางข้าวเลย
อ้าว ไม่ใช่สีเข้มเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่สีที่เราเคยจินตนาการกันไว้เลย ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องภาพจำเดิมๆเลยค่ะ
การที่ซากเป็นมัมมี่แบบมีเนื้อหนังไม่ใช่แค่กระดูก อย่างนี้มันมีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างครับสำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่โครงกระดูกไงครับ มันทำให้เราเห็นรายละเอียดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณโอลกาโพทาโพวาผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาซากนี้ บอกว่านี่คือโอกาสทองเลย ในการศึกษาชีววิทยาของพวกมันจริงๆ
ค่ะ
เช่นว่า เอ่อ พวกมันโตยังไง ต่างจากแรดปัจจุบันแค่ไหน ระบบย่อยอาหารเป็นยังไง หรือแม้แต่หน้าตาจริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่การประติดประต่อจากกระดูก
แสดงว่าซาชาให้ข้อมูลใหม่ๆ เยอะมาก แต่ก็คงยังมีเรื่องที่เรายังไม่รู้อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คำถามแรกเลยก็คือ ซาชาตายได้ยังไง ทำไมถึงถูกเก็บไว้ในสภาพสมบูรณ์ขนาดนั้นได้ อันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ครับ
แล้วถ้ามองภาพรวมของแรดขนทั้งหมดล่ะคะ มีปริศนาอะไรที่ใหญ่กว่าตัวซาชาอีกบ้าง
โอ้ มีเยอะเลยครับ เรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างวิวัฒนาการที่ชัดเจน อาหารการกิน อายุขัย หรือวิถีชีวิตจริง ๆ เนี่ยก็ยังคลุมเครือ แล้วก็มีคำถามใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยมานาน คือทำไมแรดขนถึงไม่ข้ามสะพานแผ่นดินเบรินเจีย
อ๋อ ที่เชื่อมเอเชียกับอเมริกาเหนือ
ใช่ครับ ทั้งๆที่สัตว์อื่นอย่างแมมมอธ ไบซัน กวางเรนเดียร์ข้ามไปได้หมด ทำไมแรดขนไม่ไป แล้วพวกมันปรับตัวยังไงให้อยู่รอดในอากาศหนาวสุดๆ แบบนั้นได้ นี่ก็ยังเป็นคำถามใหญ่ๆ ครับ
เรื่องการสูญพันธุ์ก็น่าจะยังเป็นประเด็นใหญ่เนาะ มีทฤษฎีอะไรบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนครับ แต่ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจ อย่างแรกคืออาจจะมีปัญหาทางพันธุกรรม อาจจะมีการผสมพันธุ์ในเครือญาติใกล้ชิดกันเกินไป คือมีงานวิจัยที่เขาเจอซากแรดขนที่มีกระดูกซี่โครงที่คอผิดปกติ ซึ่งอาจจะบ่งชี้ถึงปัญหาเลือดชิดได้
อืม ก็น่าคิดนะคะ
ส่วนคุณโพธาพตวาเนี่ยเขามองว่ามีความเป็นไปได้สองทาง ทางแรกที่เขาให้น้ำหนักมากสุด คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่
ค่ะ
ที่มันกระทบแหล่งอาหารของสัตว์กินพืชตัวใหญ่ ๆทำให้พวกมันอยู่ไม่ได้ แล้วก็สูญพันธุ์ไปพร้อม ๆ กันหลายชนิดเลย
แล้วอีกทางหนึ่งคืออะไรคะ
อีกทางก็คือการล่าโดยมนุษย์ครับ อันนี้ก็มีหลักฐาน ดี เอ็น เอ บางอย่างที่บ่งชี้ว่า ประชากรสัตว์ใหญ่หลายชนิดมันลดลง แล้วความหลากหลายทางพันธุกรรมก็น้อยลงในช่วงปลายปลายยุคไพลสโตซีน ซึ่งมันตรงกับช่วงที่มนุษย์เริ่มขยายถิ่นฐานเข้าไปในพื้นที่พวกนั้นพอดี
อืม ฟังดูแล้วซาชาตัวเดียวก็คงตอบคำถามใหญ่เรื่องการสูญพันธุ์ได้ไม่ทั้งหมด
ถูกต้องครับ คุณโพธปว่าก็ย้ำเสมอว่า ความรู้ของเราเกี่ยวกับยุคน้ำแข็งกับสัตว์ในยุคนั้นน่ะ ยังผิวเผินมากจริง ๆ ซาชาเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆครับ ที่ช่วยเติมภาพให้ชัดขึ้น แต่ก็ยังไม่ใช่ภาพทั้งหมด มันกระตุ้นให้เราต้องหาชิ้นส่วนอื่น ๆ ต่อไป
การค้นพบซาชาก็เลยเหมือนเป็นการเปิดแคปซูลเวลาเลยนะคะทำให้เราเห็นรายละเอียดชีวิตลูกแรดขนแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็ย้ำเตือนว่า โลกยุคน้ำแข็งเนี่ยยังมีปริศนาอีกเยอะแยะเลยที่รอให้เราไปค้นพบ
ใช่ครับ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า การที่ permafrost กำลังละลายมากขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันเนี่ย อาจจะเผยให้เราเห็นซากสิ่งมีชีวิตโบราณที่น่าทึ่งแบบซาชาอีกก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะหมายถึงการสูญเสียข้อมูลสำคัญที่ถูกแช่แข็งไว้นับหมื่นปีไปตลอดกาลเหมือนกันนะครับ
นั่นสินะคะ เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายจริง ๆ ค่ะ